ซื้อสลากออมสิน สี่ล้านบาทนะครับ ถูกรางวัล สี่สิบสี่ เลขทุกงวดแน่นอนนะครับ และมีโอกาสถูกรางวัลอื่นๆ ซึ่งเราสามารถลุ้นรางวัลได้ สูงสุดถึง หกสิบ ล้านบาทนะครับ เรียกว่าไปลุ้นเงินล้านกันนะครับ ด้วยสลากออมสินนะครับ ส่วนจะได้กี่บาทนั้นนะครับ สี่สิบสี่ เลขได้กี่บาทคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามกันให้จบคลิปนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสลากออมสินเนี่ยนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบลุ้นนะครับ ลุ้น ลุ้นหวย ลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่เรามาลุ้นในรูปแบบของสลากออมสินที่เงินต้นที่คุณลงไปนะครับ หรือซื้อสลากไปไม่หายไปไหนนะครับ เงินต้นยังคงอยู่ คุณสามารถซื้อได้ทุกงวด จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เงินต้นไม่หายนะ แถมมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่มีการเพิ่มรางวัลพิเศษมากมายเลย โดยเฉพาะรางวัลพิเศษ สามสิบ ล้านบาทนะครับ รางวัลละ สาม ล้านรวม สิบ รางวัล ซึ่งพิเศษเพิ่มจากเดิมนะ จากเดิมเนี่ยรางวัลที่หนึ่งได้ สามสิบ ล้านอยู่แล้วนะครับ มันมีรางวัลพิเศษเพิ่มมาอีก สามสิบ ล้าน ก็มีโอกาส ที่จะถูกได้ถึง หกสิบ ล้านบาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็นสาย ลุ้นสลากนะครับ สายสลากอยู่แล้วก็ ลองดูนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตัวสลากออมสินเนี่ยรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับ โดยรางวัลรางวัลที่หนึ่ง มีแค่หนึ่งรางวัล รางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองมีแค่หนึ่งรางวัล รางวัลละหนึ่งล้านบาท โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองเนี่ย หมวดอักษรนะครับ งวดแล้วก็หมวดอักษรต้องตรงกัน เท่านั้นนะครับ ส่วนรางวัลที่สามมีห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่มีสิบรางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้ามีสิบห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัว หนึ่งรางวัล รางวัลละสองร้อย รางวัลเลขท้ายสามตัวมีหนึ่งรางวัล รางวัลละสี่สิบบาทนั่นเองนะครับ ซึ่ง เวลาเราฝากครบ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ยี่สิบสี่ งวด หรือครบ สอง ปีเนี่ย เราจะได้ดอกเบี้ยนะครับ หน่วยละ ศูนย์จุดสาม สตางค์นะครับ หน่วยละ สาม สตางค์ นะ หรือคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาถอนคืนเนี่ยนะครับ หน่วยหนึ่งมันหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม เราจะได้หน่วยละหนึ่งร้อยสาม เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบ สตางค์นะครับ หนึ่งร้อยบาท สามสิบ สตางค์ นะครับ เวลาถอนคืน ซึ่งแน่นอนแหละ ไอ้อัตราดอกเบี้ยหรือการถอนคืนเนี่ยมันได้น้อยนะครับ เพราะนั้นมันได้น้อยมาก แต่สิ่งสำคัญของการฝากสลากคือได้ลุ้น ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะครับ สี่ล้านบาทจะได้รับนะครับ สี่หมื่น หน่วยนะ อันนี้ซื้อเรียงกันเลยนะครับ ในครั้งเดียวเลยนะครับ รับ สี่หมื่น หน่วย ซึ่งตัวอย่างนะครับในการซื้อนะ ผมสมมุติผมซื้องวดที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ หมวดอักษร เอ เอ เลขสลากนะครับ หนึ่งศูนย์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  นะครับ ถึง หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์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  นะครับ ปั๊บ ผมจะมีโอกาสถูกรางวัลถึง สี่สิบสี่ หมายเลขนะครับ โดยแบ่งเป็นนะ เลขท้ายนะครับ สี่ ตัว เลขท้าย แบ่งเป็นเลขท้าย สาม ตัวงวดละ สี่สิบ บาท จำนวน สี่สิบ รางวัลนะครับ รวมนะ สี่สิบ คูณ สี่สิบ ต่องวดที่คุณได้คือ หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็เลขท้าย สี่ ตัว งวดละ สองร้อย บาทนะครับ จำนวน สี่ รางวัลนะครับ สองร้อย คูณ สี่ ก็ แปดร้อย บาทนะครับ รวมเป็น สองพันสี่ร้อย บาทต่องวดนะครับ ที่คุณจะได้แบบ แน่นอนแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นรางวัลอื่นๆกันนะครับ ซึ่ง ไอตัวเลขท้าย สาม ตัวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดถูก ไม่ใช่ถ้าเกิดถูกทุกงวดแน่นอนเนี่ยนะครับ เป็นระยะเวลา สอง ปีนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คูณ ยี่สิบสี่ ก็ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนเลขท้าย สี่ ตัวนะครับ สี่ รางวัลนะครับ แปดร้อย คูณ สอง ปี คูณ ยี่สิบสี่ ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ครบกำหนดจะขายได้นะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อยสามสิบ สตางค์นะครับ หนึ่งร้อย บาท สามสิบ สตางค์ คูณ สี่ สี่หมื่น หน่วย เท่ากับ สี่ล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นคือ อ่า คล้ายๆดอกเบี้ยหรือเป็นกำไรนะครับ จากการขายหน่วย ซึ่งเราไม่ได้หวังกำไรตัวนี้หรอกนะครับ มันน้อย เราก็ไปหวังถูกรางวัลอื่นๆนั่นเอง แล้วก็ถูกรางวัลแน่นอนถูกรางวัลทั้งหมด สี่สิบสี่ หมายเลขนะครับ ทุกๆงวดขั้นต่ำนะครับ รวมเป็น เดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ สองพันสี่ร้อย คูณ สอง ปีนะครับ คูณ ยี่สิบสี่ ก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ เท่ากับคุณได้เงิน เงินต้นพร้อม เอ่อ คุณขายหน่วยได้ สี่ล้านหนึ่งหมื่นสองพัน บาท บวกกับ ถูกรางวัลขั้นต่ำนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท รวมเป็น สี่ล้านหกหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับ นะ คุ้มหรือเปล่านะครับ ก็ แล้วแต่นะครับ อ่า แล้วแต่ท่าน ท่านผู้ชมนะ ลองดูว่า คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ลองตัดสินใจเอาเอง เราแผ่ออกมาแล้วว่ามีโอกาสถูกทุกงวดยังไงแบบไหนนะครับ คือสลากออมสินหรือแนวแนวเนี้ยนะครับ สลากออมทรัพย์หรือสลากออมสินต่างๆนะครับ ของค่ายใดก็แล้วแต่เนี่ย เขาไม่ได้เน้นตัวอัตราดอกเบี้ยเป็นหลักนะครับ เขาเน้นในการโอกาสในการถูกรางวัล แล้วก็ไปลุ้นรางวัลใหญ่ เหมาะสำหรับคนที่ ชอบเสี่ยงโชคนะครับ แล้วก็มีดวงด้านนี้นะครับ พูดกันตรงๆเลย เพราะว่าคนที่หวังดอกเบี้ยสูงเนี่ย คงไม่ได้มาออมในรูปแบบของสลากหรอก เขาก็ไปออมในรูปแบบของเงินฝากประจำประเภทอื่นๆนะครับ ที่ให้อัตราดอกเบี้ย นะครับ แบบคงที่ก็ดี หรืออัตราดอกเบี้ยแบบ step up ก็ดี ซึ่งให้อัตราดอกเบี้ยที่รู้อยู่แล้วล่ะว่าอัตราดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ แล้วก็รู้ผลลัพธ์แน่นอนแล้วว่าเมื่อฝากกับเขาเนี่ย มันจะได้รับนะครับอัตราดอกเบี้ยพร้อมเงินต้นกี่บาทนะครับแต่สำหรับสลากเนี่ยพวกสลากเนี่ย นะครับเวลาเราซื้อเนี่ยเราสามารถคำนวณได้แค่บางส่วนว่าโอกาสถูกทุกงวดเนี่ย มันได้เท่าไหร่แค่นั้นเองเหมือนอย่างที่ผม ชี้คำนวณให้ดูแล้วก็ลองให้ดูเนี่ยนะครับ แต่มันไม่อาจที่จะบอกได้ว่าคุณจะมีโอกาสนะครับถูกรางวัลใหญ่ นะครับมากกว่านี้หรือเปล่าอันนั้นคือเป็นเรื่องที่คุณต้องไปลุ้นเอง คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ งวดในการลุ้นรางวัลใหญ่นะครับซึ่งทุกๆท่านเนี่ยถ้าผมออมสลากผมก็หวังที่จะได้รางวัลใหญ่นะครับโดยเฉพาะถ้าฟุกได้รางวัลมูลค่าสามล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคนก็ไปหวังแบบนั้นกันมากกว่านะครับก่อนจากกันนะ ก่อนจากกันใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวผมเอาเรื่องราวพวกนี้มาพูดคุยกันอีกนะครับ